ไม่ต้องซื้อต้องหานะครับ ท่านเป็นสมาชิกใหม่เนี่ยเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็เขาจะ add เข้าตะกร้าสินค้าให้เลย แล้วแต่ว่าเขาจะสุ่มสีไหนให้เรานะฮะ จะได้เป็น snowflake ตัวนี้สีแดงกับ antique Bronze
เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง เอ็กโซติก ฮอลิเดย์
สวัสดีครับ เรื่องราวน่าสนใจจากค่าย Olight เดือนธันวา Merry Christmas กันครั้งใหญ่เลย แจกแถมกันเยอะมากมาย ที่สำคัญตัวนี้ครับ Olight i3E EOS Collection ที่ยอดนิยมมาก ๆ เป็นไอเทมยอดนิยมสำหรับนักสะสมเลย เวอร์ชันที่เขาจัดมา celebrate ในคริสต์มาสปีนี้นะครับ Red Snowflake นะครับปีที่แล้วเขาจะมีเป็น Green Snowflake มันก็ได้รับความนิยมไปเยอะเลย ไม่ต้องซื้อต้องหานะครับ ท่านเป็นสมาชิกใหม่เนี่ยเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็เขาจะ add เข้าตะกร้าสินค้าให้เลยสำหรับสมาชิกทั่วไปจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวา เวลา สองทุ่ม ไปสิ้นสุดเอาวันที่ สิบเก้า ธันวา แปดโมงเช้าก็มีเวลาหลายวันอยู่นะครับ แต่ว่าของจะหมดซะก่อน เขาก็สุ่มให้ สองสีนี้นะ เลือกไม่ได้ก็จะมี Red Snowflake กับ Antique Bronze นะฮะ สวยทั้งคู่อันนี้จะเป็น Antique Bronze จะเป็นลายทองแดง แล้วก็มี antique เป็นเหมือนกับต้องมีสนิม ไม่ใช่สนิมจริงนะ แกะดูกันให้ดูเลยก็ได้นะครับ สวยทั้งคู่ฮะ ได้ตัวไหนก็น่าพอใจทั้งคู่ หรือว่าท่านจะลองลุ้นดูโดยการเชิญลูกหลานคนในบ้านมาลงไว้หลายๆ member ก็ได้นะครับเขาก็ไม่ได้เกี่ยงอะไรใช้อีเมลให้มันต่างกัน มาให้ดูตัวจริงทั้งคู่เลย Antique Bronze ก็คือเป็นตัวนี้นะ เป็นไฟฉายแบบ mono output ก็คือโหมดเดียวสวยมากเลย keyring สำหรับเอาไปคล้องกับพวงกุญแจให้ เคยรีวิวไปแล้วนะตัวเนี้ยก็มีฐานมาให้ครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีฉนวนเหลืองๆอย่างเงี้ย protect มาป้องกันมันลั่นระหว่างขนส่ง ใช้ถ่าน alkaline ไม่อยากเปลืองก็ใช้ถ่านชาร์จก็ได้นะ nickel metal hydride ขนาด สาม เอ หนึ่งจุดสอง โวลต์ก็ใช้ได้ ใช้ได้นานใช้ได้ทนด้วยมี O-ring สองชั้นเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้เป็นแบบสวิตช์หมุนหัว ก็เลยต้อง protect ไว้ สอง ชั้นเลย สว่าง mono output นะครับ เก้าสิบ ลูเมน ได้ระดับเดียวเลยตามที่เขาบอกไว้ตามสเปคกล่องนี้นะ แล้วก็ runtime สี่สิบห้า นาที เหมาะสำหรับเป็นพวงกุญแจครับ ใช้ทั่วไประยะ ห้า เมตร สิบ เมตรเนี่ยยังสว่างใช้ได้เลยอ่ะทีนี้ดูตัว Red Snowflake ตัวหนึ่งนะครับ ตัวสีแดงนี่สวยงามเช่นกันนะ แล้วแต่ว่าเขาจะสุ่มสีไหนให้เรานะฮะ จะได้เป็น snowflake ตัวนี้สีแดงกับ antique Bronze นะครับ antique Bronze สีทองแดงเก่าๆแบบนี้ หน้าเลนส์ก็จะมี ที ไอ อาร์ ด้วย เห็นเป็นไฟฉายเล็กๆแบบนี้ แต่ก็ยังมีสปอตพุ่งบ้างนิดหน่อยนะ สิบ เมตร สิบกว่าเมตรนี่ใช้ได้ครับ ใช้ดี ก็สมาชิกเก่า ต้องสลับ silver ขึ้นไปด้วยนะ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ธันวาเลย เวลา สองทุ่มไปจบเอา สิบเก้า สมาชิกทั่วไปหรือสมาชิกใหม่นี่ก็เริ่มตั้งแต่ สิบสาม ธันวา สองทุ่มไปถึง สิบเก้า ธันวา แปดโมงเช้า อ่านฟังไม่ทันนะครับ ฟังไม่ทันก็ อ่านรายละเอียดใน description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ผมจะใส่เอาไว้ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ใน description เผื่อบางท่านดูในมือถือดูในแพลตฟอร์มอะไรที่มัน อ่าน description ยากก็จะได้อ่านในคอมเมนต์ได้ ก็ register ลงทะเบียนในระบบของ Olight เขาเท่านั้นเอง ใส่อีเมลใส่ชื่อที่อยู่เข้าไปได้ฟรี แต่มีค่าส่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าท่านซื้อของ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปก็ เขาก็ส่งมาฟรีพร้อมๆกับของที่ท่านสั่งเลยนะ สั่งอะไรก็ได้อีก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คอลเลกชันที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมต้องเข้าไป จัดไว้เพิ่มอีกสักหน่อยละ เพราะว่าชอบตัว Antique Bronze นี่เป็นพิเศษเลย แต่ Snowflake นี่ก็สวยมากๆเลยนะ ผมยังไม่เคยมีเลย Snowflake เนี่ย ลองดู ในส่วนของการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเป็นสวิตช์แบบหมุนหัวธรรมดาแบบนี้ ลองอันนี้ อันนี้ถอด protection ไว้แล้ว คู่มือมาแบบง่ายๆแบบนี้เลย ไม่มีอะไรรุ่นนี้นะครับ เก้าสิบ ลูเมน runtime เมื่อใช้ alkaline เนี่ยได้ สี่สิบห้า นาที เมื่อใช้ nickel metal hydride เนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบ นาทีเลยนะ ถ่านชาร์จแบบ สาม เอ เนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบ นาทีเลยได้ยาวกว่าด้วย ระยะส่องถึงเขาเนี่ย สี่สิบสี่ เมตรเนี่ย Impact Resistance ก็คือรองรับการตกกระแทกได้ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร น้ำหนัก สิบเก้าจุดสี่ กรัมนะครับ ขนาดความยาวเขาเนี่ย หกสิบจุดห้า มม แล้วก็ diameter ที่โตสุดตรงหัวเขาเนี่ย สิบสี่ มม เท่านั้นเองเบามากๆ เหมาะสำหรับที่จะใช้เป็น พวงกุญแจ เดี๋ยวนี้ก็มีคุณภาพดีๆเยอะเลย อย่าลืมนะครับ ไปติดตามไปรับมาใช้กัน รับมาสะสมกันตามอัธยาศัยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ